สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้เป็นเมนูยามมื้อเที่ยงครับ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยว่าซั่น <laughs> เนื้อเปื่อยนี่พ่อดำต้มเองครับ เนื้อเปื่อยแซ่บๆมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวครับ อื้อเบิ่งให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนื้อเปื่อยนี่สิเป็นพวกเครื่องในงัวครับมื้อนี้ เบิ่ง
มา
เห็นบ่ครับ
มากินมีลูกชิ้นนำครับ
เครื่องในงัวมี มีปอดแหน่มีเอ็นแหน่ลูกชิ้นพร้อมเพิ่นว่า อันนี้กะปิครับอันนี้ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ แต่ว่าบ่ทันละคนคัก เฮ้วางแซ่บครับ พริกจี้ครับ จี้บักพริกมากินกับอันแจ่วกะปิครับ เบิ่งผักนี่ก็มี
ผักโหระพา
มักถั่วงอก มักถั่วงอกโหระพาอยู่พี่ครับ
น่ะ
มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
อันนี้เบอร์ปากทัว
หืม
ปากทัวนี่
มักถั่วเอาเลยครับ
เห็นปะ
ไปลงมือเฮา เบิ่ง
โอ้ยกินปากทัว
ลองทำพริกจี้ก่อนพ่อดำนี่
กินแหละเอากันชีนลวกเสียงกันเนาะ
แม่น ต้องเอาความเค็มค่อยก่อนนะมันจั่งสินัว พูน มาครับ อืม
แบบบ่
ครับ
ครับ
อืม เข้ากัน
อืม อร่อยแหละ เอาเชีย
ครับ เนื้อเปื่อย
อืมลูกชิ้นเขาแน่เด้อ
อืมเอาเลย มากินแต่ลูกชิ้นบ่มื้อนี้
แม่น
เอา
<laughs>
ไผสิกินซอยพ่อดำ
กังแหละ
เอาคำใหญ่ๆเลยนะครับ
อืม
อืม
ครับ
จวด ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ครับ
หืม
ครับ
แซ่บแฮงบ่โอ้ยพี่ครับเนื้อเปื่อย เอาระเบิดนี่ครับลูกชิ้น
ครับต้องครับ
แซ่บๆสองคนครับมื้อนี้
อืมครับ
แซ่บๆยามมื้อเที่ยงเนาะ สอนสองเลย นี่ <laughs> แจ่วกะปิ
มาเจอจ้ะ
หืม
มาเจอจ้ะ
มาแต่เฮือน
หืม
มาแต่เฮือน
เอามาแต่ เอ๊ะยังอ่ะ
อืม เข้ากันโหระพา อืม บ่ดำคนให้ เพิ่นยันเผ็ดครับ อืมเอาบาดนี้ แซ่บๆสองคนมื้อนี้ อืม
เบิดบ่
เบิด
ไม่แน่นอนบ่
อ่อนซ้อนแต่พริกจีแหละครับ ขึ้นมา
เบิดแน่นอนบ่ จับเจ็บแน่นอน นี่ข้างกระปุ่นกันก็มี
เพิ่นคาดแต่ว่าเพิ่นบ่จักว่าพ่อดำสิกินเบิดปะ อืม
น้องแจม
บักพริกจีห้าสิบหน่วยครับ อืม เนื้อเปื่อย ลูกชิ้นให้ระเบิดครับ อืม
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับ โอ้ จวดอยู่เลยครับ มักทั่วบ่ทางนี้ อ่านพี่น้องว่าหยัง
วันจีตกน้ำแล้ว
<laughs>
เผ็ดเผ็ดน้ำน้ำ เติมเอาน้ำเผ็ด
ไผคือปรุงเผ็ดอะครับ
ยัง
หืม
ยังห่อวะ
จักแล้ว
ห่อประดำหรือเปล่า
บ่แม่น นี่เอามันจั่งบ่เผ็ดครับ คันบ่เผ็ดมันก็บ่จวดครับ อืม เอ็นอ่อน
พักทางการแซ่บอ่ะ
หืม
พักทางการแซ่บอ่ะ
แม่น
เอาไว้ทั้งเรือมันยัง
ข้าวของกันแซ่บครับ อืมลูกชิ้น
อืมเรากิน
<coughs> ให้ระเบิดผู้เดียวเลยครับ เฮ้ยเอา
กิน ซับน้ำมดดีกว่า
บ่ดำพิเศษให้เลย พริกจี
ครับ นี่ปนำเบิ่งกันกินสองค้น
บ่ต้องซับ โอ คำใหญ่เลยครับเอาเลยครับพ่อดำกระซองหน่วยครับ <laughs> ครับ หืม เฮิงๆสิได้กินเทื่อนึงเนาะ
อืมตอนง่ายๆค่ะ
แซ่บๆยำเสียงยำบายครับ ลืมบอกพี่น้อง อยู่ใต้ตารางเที่ยงครับมื้อนี้
จีหมด
จีหมด
เอาจี
เบิ่งกระดูกเอ็นอ่อน เครื่องในงัวเลยนี่ใส่
อืม
มีทั้งไส้มีทั้งปอดครับ ลองน้ำนัวหรือเปล่า
ยังเลย เผ็ดอะ
หืม
เผ็ด อืมจะแซ่บแซ่บ แซ่บเผ็ด
อืม เพิ่มเข้าไป ความเผ็ด
อมอร่อยเยอะ
อืม
อมกินพริกเกกันเนี่ย กับแจ่วนั่นน่ะ กินในเบิ้งเนี่ยอยากเบิ้ง อยากเบิ้งก็ตามกิน
โอ้จัดให้ครับ ของหน่วยนะครับ
บอก
นี่
กินเลย
เอาน้องกันไว้จากเบิ้งครับกำลังมีกินให้เบิ้ง โอ้เหือฟดเลยครับนะ
กินเลย
พริกจีหวานๆเถอะนะ มาลองมือมา
อืม
หืม อืม
กินเลย
โอ้ย เออ แซ่บครับ
คือแซ่บ
หืม
คือแซ่บ
เอา แซ่บแล้วเนาะ
อยาก
อืมถั่ว
เพื่อก็กินผักบ่
คุยกับปี้ก็ได้ครับกับถั่ว อืม ลองบ่
มันเผ็ด
นี่ครับ ปอดงัว เอาบ่
มันกิน ใส่งัว
อืม ข้าวกันก็มีแต่เนื้อนะครับ
อ่ามา มาน่ารัก
บ่กินเนาะ
กินที่อย่างอยู่ในมือบดำนะ เนี่ยบดำปอดบดำ
อืม เอาเลยกินเท่ากันครับ
อะบดำ ก็ได้ เออมาหาก็ได้ กันสิกิน
อืม หั่นแล้ว
อืม บอด
เอาอีกบ่เบิ่งพ่อดำกินพริกบ่
อืม
เอาพ่อดำจะกินให้เบิ่งนี่
อืม
กิน
กิน
กินพริกจีเพื่อพี่น้องก่อนมื้อนี้ พริกลูกโดดพุ่นนะ นี่ คุยคำใหญ่ๆ
อืม กำเมือปวดละ
อืม
อุ้ยฮะ
พริกจีกับก๋วยเตี๋ยวเข้ากันคัก อืม ขัดหมึกแดงน้ำก่อน
เกี่ยว
อืม
โอ้ยเขาเกี่ยวหญ้า
อืมครับ
เกี่ยวหญ้า
พ่อดำจองนะฮะ
เอาเอา กระจอง
เราว่าเราสิมากินลูกชิ้น
จองเอง
แม่นอีหลีครับเรากินผู้เดียวเบิดเลยลูกชิ้น
อืม ยัง มีบดบ่
อิ่มอยู่บ่ หืม
บดบ่
อืม
บดแล้วพี่น้อง
บ่เบิดกับบ่เมื่อ อืม
ซื้อห้อง
ตอกย้ำความแซ่บพุ่นว่ะ
อืม อืมแตกแล้ว
อืม อืมใหญ่ อิ่มบ่
ยัง
เอาเลยครับ ถ้ากินบ่เบิด
ไม่จบคลิปเลย
บ่เมื่อเลยมื้อนี้
นี่ยังไม่จบคลิปเลยเนาะ
แม่น
กินให้มันเบิดก่อน
ครับ ข้าวขึ้นมา อืมอันนี้น่าจะเป็น อิหยังลืมนะ <laughs> กระเพาะครับ
กระเพาะ
อืม
เอา
ถั่วงอกอ่ะ
ฮะ
ถั่วงอกบ่เคยกินเบิ่ง
อาแกกินไปเถื่อแหละแบบ ถั่วงอกกันกิน แต่ว่ากิน
อืม เบิ่งน้องกันบ่กินครับ
โอ้ยกันกิน
ตักมาทางพี่ เฮ็ดคำใหญ่ๆบาดนี้
มาของกันแต่
อืม
ซับ นี่มันต้องเอาสองอันต้องเอาผักน้ำ นี่มันได้ตรงทรงโต
อืม
นี่
ลืมกระดาษเช็ดชูครับ
เอา
ต้องขอโทษขออภัยนำ
อ้าวพรำ
รักครับ
เอาคือหลัก หลักกันหยังฮะ หลักกันของกันที่หยัง มานากัน กันตีเลย
เอาไว้เท่ากัน โอ้ บักพริกจีซองสามไม้ เซ็ตตับ
นี่ เนาะ
เบิดกะปิอยู่เครื่องกระปุก
อืมกรอบ กรอบแน่นอนไอ้นี่ กรอบ กรอบมันไม่
ไฟสดหอนเย็นทำครับ อืมครับใส่อ่อน
อืมอืมอืม
เอาให้เบิร์ดแม่น้องกัน
อืม
เอาเบิร์ดแม่
อืม
มาอีกแล้วครับ หมดครับ <laughs> หมดไตพี่น้อง
หมด เอาขึ้นตายพี่น้อง
โอ้ แสบๆแบบนี้ให้จักโลครับมื้อนี้
สองหมื่น
<laughs> สองหมื่น
สองหมื่นโลกเลย อืม
อืม แถมบักพริกจีอีกหน่วยหนึ่งครับ
มาก
การกินลูกชิ้นมาจักหน่วยครับ
สอง สองเดี๋ยวพยายาม
สองหน่วย
แอน
หืมตบท้ายด้วยน้ำซุป
เอาข้อเนี้ยข้อเนี้ย
แซ่บเนาะ เล่บวง
แต่กันน้ำน้ำตาไหลแล้วแต่กินฮะแม่นมันเผ็ดแหละอยากกินอันนี้แต่กินบ่ได้
เผ็ดบ่ หืม
อยากกินอันนี้มันแต่กินบ่ได้
หืม
เอาบะดำกิน
อิ่มครับ
เอาคืออีนี่ไงบักพริกโปดไงบะดำ
เนาะ แซ่บๆแบบนี้ครับผิดพลาดประการใด
นิ่มละ
บ่ว่ากันครับมื้อนี้โอ้ยเบิ่งคุยบักพริก <laughs> เกือบเบิดครับเบิดเครื่องกระปุกเอ้าขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามาแซ่บๆนำพ่อดำแน่น้องกันนำมื้อนี้เหลือกันแค่สองคนครับน้องบุญไปโรงเรียนน้องกันว่าฝนตกบ่ไปครับมื้อนี้ที่อยู่นำพ่อดำว่าซั่นก็เลยพาเพิ่นมาจัดรอบเที่ยงครับ
เจ็บเจ็บ
รอบแรกจักสิพาเพิ่นจัดหยังพี่น้องก็ถ้าติดตามรับชมเด้อครับเด้อเนาะ
มีมากินอีกเหรอ
แต่ว่า แต่ว่าเฮ็ดมื้อละคลิปครับช่วงนี้ก็ฝนตกแฮงๆครับเมื่อคืนนี่ว่าเป็นพายุเข้าโอ้ยยังแซ่บอยู่ครับเป็นไดพ่อดำว่าแล้ว
ครับ
ตอนกินก็บ่เผ็ดปานใดดอกครับบัดอิ่มนี่ <laughs> ออกน้ำกรด
อิ่มละ
อิ่มเนาะเอาขอบบุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับขอบบุญขอบคุณทุกๆการกดไลค์ครับขอบบุญขอบคุณทุกๆการกดเข้ามาเบิ่งครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับอยากร่ำอยากรวยก็ซื้อลอตเตอรี่เอาครับ <laughs> ให้มันถึงหกตัวเอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
เหงื่อออกแล้ว